โรงสีชุมชนของหมู่บ้านดอกบัวเร่งบรรจุผลผลิตข้าวอินทรีย์ส่งขายตามคำสั่งซื้อของลูกค้า สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ เพราะไม่ต้องประสบปัญหาเรื่องของราคา เนื่องจากข้าวอินทรีย์เป็นที่ต้องการของตลาด และเป็นที่นิยมของผู้บริโภค ที่หันมาสนใจการบริโภคข้าวอินทรีย์เพื่อสุขภาพ หมู่บ้านดอกบัวตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ที่หันมาส่งเสริมให้ชาวบ้านทำนาข้าวอินทรีย์ออกจำหน่าย พร้อมทั้งแปรรูปข้าวอินทรีย์ที่ปลอดสารเคมีทุกกระบวนการผลิต ผู้ใหญ่บ้านดอกบัวเล่าว่าที่ผ่านมาได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรทำเกษตรอินทรีย์เกือบทั้งหมด รวมทั้งส่งเสริมให้พึ่งพาตนเองให้มากที่สุด เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้เคยมีผลกระทบในเรื่องที่ชาวบ้านมีปริมาณสารเคมีในเลือดมากถึงร้อยละเก้าสิบ ต่อมาตนเองก็ได้มีการปรับเปลี่ยนทัศนคติของชาวบ้าน ให้หันมาใช้การผลิตที่เคยมีมาแต่ดั้งเดิม จนหมู่บ้านได้รับรางวัลพระราชทาน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีการผลิตข้าวและแปรรูปข้าวออกจำหน่าย ในนามข้าวอินทรีย์บ้านดอกบัวส่งขายในหลายพื้นที่ จนมีการรวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์และรับซื้อข้าวอินทรีย์จากชาวบ้านมาแปรรูป โดยข้าวเหนียวจะรับซื้อกิโลกรัมละ สิบแปด บาท เช่นเดียวกับข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ที่หลังแปรรูปจะจำหน่ายได้ถึงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท นอกจากนั้น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวลืมผัวอินทรีย์ ออกจำหน่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทด้วย
ก็มีการติดตามประเมินผลอยู่ตลอดนะครับ คือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับแต่ก็เหมือนกับตอนนี้เนี่ย ได้เป็นสหกรณ์แล้วสหกรณ์ก็รับซื้อข้าวเปียกหอมดอกมะลิของกลุ่มเนี่ย ก็ปีนี้ซื้ออยู่กิโลสิบแปดบาทนะครับแต่แพ็คกิ้งส่งกิโลหกสิบบาทนะครับนี่ก็ตอนนี้เข้าก็ส่งที่โครงการหลวงของเชียงรายแล้วก็ ตอนนี้เข้าก็จะส่งไปถึงอิตาลีแต่อยู่ที่กรุงเทพชุมนุมสหกรณ์นะครับก็มีหลายตีนะครับที่ส่งไปตั้งเชียงใหม่นะครับทุกจังหวัดนะครับตอนนี้
ด้านนายวรวิทย์ บูรณศิริ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาระบุว่า ปัญหาเรื่องราคาสินค้าทางการเกษตร ซึ่งเป็นปัญหาในสังคมเมืองไทยมาโดยตลอด แต่ที่นี่มีการพัฒนาการเกษตรโดยให้เป็นไปในลักษณะอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้สินค้าเป็นที่ต้องการของตลาด
พื้นที่แห่งนี้ในพื้นที่ของหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นเนี่ยนะครับบ้านดอกบัวเนี่ย ก็มีการรวมกลุ่มกันทำมา แล้วก็ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าเป็นข้าวอินทรีย์ นะครับถือว่าแห่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดพะเยา นะครับโดยการนำของผู้หลวงบาน แล้วก็พี่น้องในกลุ่มเกษตรกรของเรานั้นทางอบจเองก็สนับสนุนนะครับร่วมกับหลายหน่วยงานของราชการนะครับในการส่งเสริมให้เกิดการผลิตและการจัดจำหน่ายให้ได้นะครับโดยมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็เกษตรกรนั้นพึ่งพาตนเองได้นะครับ
ล่าสุด องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาเดินหน้าส่งเสริมสินค้าที่มีคุณภาพ อย่างข้าวอินทรีย์บ้านดอกบัว เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของราคา และทางจังหวัดก็ได้นำพื้นที่ตรงนี้ เป็นการนำร่องในการที่จะผลิตสินค้าทางด้านการเกษตรทุกชนิด ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มมูลค่าทางด้านการตลาด สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไป ทีมข่าวภูมิภาค NewsConnect Channel รายงาน